ขายของออนไลน์กำลังไปได้สวย แต่ติดตรงเงินเนี่ยมันไม่พอหมุน จะสต็อกของเพิ่มก็ไม่ได้ จะยิง ad เพิ่มก็ไม่ไหว เงินสดไม่พอ มันก็เหมือนรถที่กำลังแรงแต่ว่าไม่มีน้ำมันเติมนี่แหละ และถ้าบอกว่าเราเนี่ยมีปุ่มกดเงินเข้าในหนึ่งนาที คุณว่าคุณจะกดไหม นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ เงินด่วนหนึ่งนาทีในวันนี้เป็นการขอสินเชื่อผ่านแอปได้เลยนะ ไม่ต้องวิ่งเข้าธนาคารไม่ต้องหาเอกสารกองโต แถมได้เงินไวสุดอย่างที่บอกแค่หนึ่งนาที ใครที่ขายของใน Lazada อยู่แล้วนะ ก็สามารถเอายอดขายที่มีเนี่ย มาต่อยอดเป็นเงินทุนทันใจได้ ไม่ต้องมีหลักประกันด้วย อยากรู้ไหมว่านี่คือบริการอะไร และตัวนี้คือ Xpress Loan by KBank for Lazada เงินด่วนร้านค้าออนไลน์จากธนาคารกสิกรไทย กู้ได้เป็นล้านผ่อนยาวๆหนึ่งปีเต็มๆ และที่สำคัญ กดเงินในแอป Lazada นะ เงินเข้าผ่าน K Plus ได้เลย ขายของออนไลน์ต่อไปนี้ไม่มี loan แล้วนะ มี loan ให้ต่อยอด วงเงินเริ่มต้นเพียง สองพัน บาท แต่สูงสุดให้ได้ถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยนะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็น MRR บวก สามจุดแปดแปด ถึง MRR บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ กู้ หนึ่งแสน บาท ดอกเบี้ยเฉลี่ย แค่วันละ สิบแปด บาทเอง ถูกกว่าซื้อกาแฟอีกนะ คุณสมบัติไม่ยากเลย เป็นลูกค้าปัจจุบันของธนาคารกสิกรไทย เป็นบุคคลธรรมดานะ สัญชาติไทย อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี แล้วก็ต้องขายของอยู่ใน Lazada อย่างน้อย หก เดือน ฟังดูแล้วเนี่ยถ้าขายจริงขายบ่อยก็มีลุ้นอนุมัติได้สูงมากเลย ขั้นตอนก็ง่ายมากนะ เข้าแอป Lazada ไปที่ Seller Center เลือกสมัคร Xpress Loan กดยืนยันเชื่อมต่อ K Plus รออนุมัติ เงินก็จะเข้าบัญชีที่ผูกกับ K Plus ได้เลย และที่เจ๋งก็คือ จะใช้บัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะ เป็นบัญชีรับเงินใน Lazada ขอแค่มี K Plus เอาไว้เนี่ย ตอนรับเงินกู้ก็โอเคแล้ว แนะนำให้ทำรายการนะในช่วงเวลา หกโมงเช้าจนถึง สองทุ่มครึ่งของทุกวัน อนุมัติปั๊บเนี่ยเงินจะเข้าเลย ถ้าใครทำหลัง สองทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ย รอเช้าอีกวันนะ เงินจึงจะเข้า เอาง่ายๆเนี่ย กดขอก่อนนอน ตื่นมาเนี่ยเงินก็โอนเข้าแล้วก็สบายใจได้เลย อยากกู้ผ่านง่ายๆ ต้องทำไง คุณก็ขายของต่อเนื่องนั่นแหละให้มันมียอดเข้าทุกเดือน ยิ่งมียอดรีวิวดีเนี่ย หรือว่าการขายของคงที่ ก็ยิ่งมีโอกาสได้วงเงินสูงขึ้น และที่สำคัญอย่าลืมเช็คประวัติการชำระเงินต่างๆให้เรียบร้อยด้วยนะ จะได้อนุมัติไวแบบกดปุ๊บผ่านปั๊บ นี่แหละสินเชื่อที่ออกแบบมาเพื่อพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จริงๆ ใครอยากจะให้ธุรกิจไปต่อสวยๆ กดสมัครได้เลย เงินไวในหนึ่งนาทีไม่ต้องมีหลักประกัน สมัครง่ายผ่านแอป Lazada ขายของออนไลน์อยู่แล้ว ต้องไม่พลาด
ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ